บาทกราบสวัสดีแม่บองปูนกรุบกรุบขเนียเนี่ยซกเนี่ยเสรเธอเสรเธอจังกา ที่เห็นอยู่นี่นะครับ เป็นเศษขนมปังนะครับ มีขนมปังนะฮะนี่หลายยี่ห้อนะฮะ แล้วก็ มีโมจินะครับโมจิหลากสีมีทั้งสีขาวสีชมพูสีน้ำเงินนะฮะ เห็นไหม แล้วก็มีเค้กอยู่จำนวนหนึ่ง นี่ไม่ใช่ ซื้อขนมมา แล้วมาเทใส่ถังแบบนี้นะครับไม่ใช่ นี่เป็นขนมปังที่หมดอายุแล้วนะครับจาก ห้างสรรพสินค้านะครับ หมดอายุสักวันสองวันเขาก็ โละทิ้ง โละทิ้งออกมาแล้วนะครับนี่ และ เช่นเคยนะครับถ้าเราไม่ไปเก็บ มาแยกออก เป็นเนื้อขนมปังแบบนี้ มันจะถูกเอาไป อัดรวมกันกับขยะพลาสติกขยะทั่วไป และไปทิ้งที่หลุมขยะไร้ซึ่งประโยชน์นะครับ เรา ก็เลยไปแทรกแซง เลือกมันออกมานะฮะนี่ นี่เห็นไหม จริงๆแล้วตอนผมเอามาเนี่ย หมดอายุวันเดียวเนี่ย ผมลองกินดูนะครับยังอร่อยอยู่นะครับ ยังกินได้อยู่นะครับ แต่ก็ไม่เหมาะที่จะบริโภคนะครับแต่ใครที่ไม่ถือนะกินได้นะครับหมดอายุแค่หนึ่งวันผมลองดูแล้วท้องไม่เสีย นะครับนี่เห็นไหมโมจิ นี่ ของชอบเลยนะครับ ของพวกนี้นะครับอย่าปล่อยให้ทิ้งลงบ่อขยะแบบเปล่าประโยชน์ ใครที่มีบ้านอยู่ใกล้ แหล่งหรือร้านที่ขาย ขนมปังแบบนี้นะครับ ให้ไปดิวและไปคุยดูว่า ถ้ามันหมดอายุแล้วเขาจะทิ้งเนี่ย ขอได้ไหม ขอมากินได้ไหมไม่ใช่เอามาทำปุ๋ยได้ไหมทำปุ๋ยได้นะครับนี่เป็น สุดยอดปุ๋ยนะครับอีก ประเภทหนึ่งเลยนะครับเป็นขยะที่ทำปุ๋ยได้ดีมาก นะครับจะเอาแบบนี้ หมักทิ้งไว้ให้กลุ่มเชื้อราคุณภาพมันเกิดขึ้น กลุ่มแบคทีเรียคุณภาพเกิดขึ้นแล้วไปใช้ก็ได้ให้มันย่อยก็ได้แล้วแต่ แต่ของผมนะครับผมจะไม่หมักแบบนี้นะครับ เพราะว่าผมมีนี่ นี่คือน้ำซุป นะครับ น้ำซุป หมูไก่ที่ต้มไปเมื่อวานนี้นะครับ เราก็เอามาให้ขนมปังเนี่ย ที่มีคุณประโยชน์อยู่แล้วนะครับ จุ่มลงไป นี่จุ่มซุปนะครับ ดูนะครับน้ำซุปจะแทรกเข้าไปในเนื้อขนมปังแล้วนะครับ จึบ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  แล้วก็กิน <laughs> ไม่ใช่นะ เท่านี้นะครับจากขนมปังธรรมดาก็จะเป็นขนมปัง จุ่มน้ำซุปที่มีคุณภาพสูงขึ้นไปอีกนะครับเพราะว่าน้ำน้ำซุปตัวนี้นะครับ เป็นน้ำซุปปุ๋ยคุณภาพสุดยอดเลยนะครับ เมื่อบวกกับขนมปังเข้าไปมันจะเป็นซุปเปอร์ขนมปังนะครับ นี่ ง่ายไหม นี่ขนมปัง จุ่มเข้าไป เหมือนเราจุ่มนมจุ่มเนยนมข้นนะครับนี่ เราก็จุ่มน้ำซุปตัวนี้ นะครับเอามาทำปุ๋ยเลยนะครับ หรือถ้าขี้เกียจจุ่มนะครับ เราก็เทใส่ถังนี่เลย นะครับแบบนี้ จะถือได้ไหมเนี่ย นี่ เทใส่แบบนี้เลยนะครับ นี่ โอ้เสียดายเนาะ นี่ นี่ เห็นไหมครับ เราก็จะได้ ขนมปัง แช่น้ำซุป กระดูกหมู คุณภาพเยี่ยมเลยนะครับ นี่ คราวนี้เราก็หมักทิ้งไว้อย่างนี้เลย นี่ก็เป็นปุ๋ยอีกสูตรหนึ่งนะครับ นี่ไม่ใช่ว่าเราดั้นด้นไปหาขนมปังนะครับเพียงแต่ว่าในชุมชนของเราหรือในละแวกใกล้เคียงในอำเภอในจังหวัดของเราเนี่ย มันมีเศษขยะประเภทนี้ เราไปเอามันมาทำปุ๋ย มันจะสุดยอดอย่างนี้เลยนะครับ อยากให้เข้มข้นอีกเทน้ำซุปใส่เข้าไปอีก นี่ ขนมปังจะดูดซับน้ำซุป เข้าไปในเนื้อขนมปังเลยนะครับ จากขนมปังที่มีคุณภาพธรรมดาจะเป็นขนมปังคุณภาพสูงแล้วนะครับ นี่นะฮะ ให้มันซับอยู่ในนี้แหละ ไม่นานนะครับ สิบถึงสิบห้า วัน เอาไปใช้ได้เลย เห็นไหมซุปเปอร์ขนมปัง อย่าลืมนะครับไม่ใช่ว่าเราดันด้นไปซื้อขนมปังมาทำปุ๋ยนะ ขนมปังพวกนี้มาจากกองขยะนะครับ เราเพียงแต่อาศัยความ ซอกแซกหน่อยความขยันหน่อยไปคัดมันออกมา ไปแยกมันออกมา แล้วก็มาปรุงนิดเติมหน่อยเราก็จะได้ปุ๋ยคุณภาพสูง โดยที่ลงทุนแค่ลงแรงนะครับ บวกค่าเดินค่าน้ำมันรถอีกหน่อยนึงนะครับ ได้ของดีมาเลย จำไว้นะครับกากน้ำตาลไม่ต้องน้ำตาลไม่ต้องเพราะว่าในนี้ มันก็คือน้ำตาลดีๆนี่เองนะครับ เนี่ย ปุ๋ยง่ายๆสไตล์ หมาตะวันกัวมั่วตะวันกล้า สวัสดีครับ เต่าไฮเดอร์ บาทกราบสวัสดี